อ่าสบายดีเนาะสบายดี FC ชักจิกชาแนลเนาะสบายดี FC ที่นับถือเนาะพ่อแม่เนาะลุงปานาอาที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเนาะเ้าแล้วเอาอีกเนาะพี่น้องเนาะ FC ทาง <c oughs> ประเทศไทยเนาะ64%เอนาะอ่า uh, FC ลาวอเนอะ12% FC อ uh, นะ่ายุโรปเนาะยุโรปฮ่องกองไต้หวัน เยอรมันนอร์เวย์เดนมา ك, ร์กออสเตรเลียเนาะสิงคโปร์จากซีแจ้งสิพี่น้องเอ้เรื่องรถเชียร์นะมันโมเมนต์คอนเทนต์เลยอย่างพี่น้องหลายคนสิเข้าใจว่าเพราะว่าเบาชักจิกเคล็ดคอนเทนต์นั้นตัวให้เบาวนนำมาฮะเนาะโดยที่ว่ากย็ยอมรับว่าตอนนั้นเป็นคอนเทนต์เนาะแต่ว่าออนนา เรื่องรถเสียนี่ยมันโะมเมนต์คอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะเสียแท้ๆนะเนาะเดี๋ยวคั้นว่าเป็นคอนเทนต์นะเบาดํำบ่จุกปนะ่ะเนาะพี่น้องเนะาะเบากีแก้วเนาะไอก้กีแก้วเป็นผู้ใหญ่เนาะเป็นสักขีพญายนเนาะว่าบ่แจ้งความแจ้งแล้วพี่น้องเนาะสักจึกกะประสานหาแจ้งโน่ทุกทางแล้วท่านผู้ชมเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันคอโทรศัพท์จะได้คอยอยากให้อันเอฟซีเนาะเพราะว่าเอฟซีสักจึกอาจจะบ่เห็นว่นะา เอาประกาศลงไปแล้วว่ามันผู้ใดนําจับได้ยังนะเฮาก็มีอ่าเนาะพี่น้องเนาะสินใจเดี๋ยวสินนาใจเนาะพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวโพสต์วันที่ยังกันี่พี่น้องเบิ่งนํากันเนาะนี่โพสต์มื้อหนึ่นงวันที่ผ่านมานี่เซพี่น้องเบิ่งเด้อบ่แม่นคอนเทนต์เนาะอันนี้เสียแท้ๆเนาะเอ่อไผสามารถนํารถคันนีขึ้นมาได้จะสมนาคุณเนาะคือเห็นเนาะเบอร์โทรติดต่อ แซ่ไปแล้วห้าชิพิ้นแซ่เราพี่น้องเนาะเรื่องแก่งคว่วมยังหนะเราก็แจ่งเลยเด้เราประสานกลุ่มเราประสานยังหมดแล้วนะอ่า uh, โมเมนต์คอนเทนต์โมเมนต์ว่าหยอกกันเนาะรถเสียแต่แทนเนาะบาลสกิ๊บบอได้เสื้อผนะ้าย่<อ>ง<ร>่งเงิ<ใ>น<ห>นะ<ห>กว่าจะห้ามาได้นะพี่น้องห้าก,ก็พิดมวดได้ส้วเดือนหนึง่งคืออยู่สิบแปดล้านเดย์สิบแปดสิบกอล้านพี่น้องเลยช่วยพ่าผู้นำการสโมสรซุ้มขนาดพี่น้องเลย ก,ก็จะมาบุนนำเนอะก็แต่ว่าบันไจริงบอยา,ยาดยาดิฟซีสิว่าคอนเทนต์เนาะที่แล้วนี่ตอนไปใช้ยานะ่ะยอมหับเลยว่าตัวให้บุนําขึ้นไปเนะาะแมนคอนเทนต์แต่ว่าดีดีใจที่ว่าได้เครื่องจักรแต่ว่าอาญ่าเม่เนาะคือคือญ่าเม่จีนแต่ว่าบป่าบุนก็คือว่ารถจักรในบริเวนคอนเทนต์พี่น้องเนาะตู้เย็นเป็นคอนเทนต์ยอมหับว่าเป็นคอนเทนต์แต่รถเครื่องเนาะหรือว่ารถรถมอเตอร์ไซค์ที่มันหายไปน่ะบริเวนคอนเทนต์เนาะเบาสกิ๊กมือนนัเนาะ บอได้กินเหล้ากินเบียร์อันนี้อ่าขอหับประกันเลยเดินทางตั้งแต่สัญญาบุรีหอดอ่าเกินบุนน้ำนี้เป็นเวลาเก<ะ>ือบสิบเอ็ดโมงครึงสิบสองโมงกับเทีย่ยงขึ้นพี่น้องเลยตามในคลิปเลยบอมีเรายาติปะแปลงบอมีเนาะหลังจากที่ว่าอาบน้ำอาบทาแล้วก็พากันนอนเนาะแต่ว่าสักจึกจะมาเห็นคลิปโรงแรมลานดาวเนาะวลาอัดบามานเทีย่ยงครึ่งเคิน พี่น้องสกิ๊กนอนแถ่แมนประมาณตีหนึ่งนะพี่น้องเนาะเขาบอกเขาอนุญหยาดบอกเป็นภาษาไทยเนาะตีหนึ่งเนาะแล้วก็บอกคิดบอกฟันว่ามันจะเป็นอย่างสนนะมันบอกเกงใจเลยโจนเนาะคนที่มาลักนะคนนอนเฝ้ากับสองคนเนาะดีแต่เขาบอกเอารถวีโก้คันนี้พี่น้องเลยคันเขาเอารถวีโก้คันนี้ไปในี่ตื่นมากเนี่ยจักรย่หมองไดกับโมโหแหละ เพราะว่านอนเพราะว่าเขานอนนั่งกระบะรถเนาะคนนอนกะนอนรับเนาะกะดีแล้ววันนี้กะคึกมากกะเสียใจอยู่พี่น้องเพราะว่ายังเขาไปนอนฮั้นเนาะบางบุญนำกะเสียตู้กะเกรงใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนบุญนำมันปลักเสียบกะบบอกคอยมีไรว่าสั้นทอนแต่ละคนกะได้ไปสากแบ็ดอยู่ในหออยู่ในอันบอลจอโทรทัศน์เนาะผมได้เคยไปเพื่อนบุญนำเนาะอันน่ะสักจุกับรีวิวเพื่อนบุญนำไล่เถื่อนเลยเนาะ บอลปักเสียไฟนะมันจะมีประมาณมันจะมีตั้งแนะนะตอ่อยู่ในเนาะพี่น้องเนาะอยู่นอกบ่มี่นะฉะนั้นเฮาต้องไ้ไปสากอยู่ไหนแล้ววันนี้มือน,นั้นเราก็เมื่อยเนาะเราขับรถบไปกบมาเราก็นอนเราก็นอนเนาะแต่เราก็เ,าเกรงใจเฮาคันสิไซ่ล็อกนะอันนี้ก็เขาใจเนาะหมคูมายามกับโบคีดบฟันนะพี่น้องเนาะน,นี่ก็เรือใจเนาะก็เสียใจอย,อยู่ว่าบางทีขัางนอบามามือนั้นเนานะรถอาจจะบเสียพี่น้องก็คืดๆนําเราอยู่ปเปินมือเฮามา เราพี่น้องเนาะอยากให้เขาเข้าใจเบาสักจุดเดียบโมเมนต์คอนเทนต์แท้ๆเนาะหลังกรลดเบาบม่นำเสียกับเสียแท้ๆเนาะบนบริตัวแจงคว้มเนาะมีอยู่ในอันน่ะโทรศัพท์เบาสักจุดหนึ่งกับทรงฮะมมคูที่เป็นเจ้าหน้าที่นำกานเนาะให้ประสานหาเนาะโมเมนต์แต่เจ้าหน้าที่พี่น้องเลยเดี๋ยวนี้นะหาทั้งพระหาทั้งทรงหาทั้งหมอเย่าหาทุกทางเนาะขั้วข้าพเจ้าก็วิ่งเต้นโมเมนต์ง่ายๆเนาะเพื่อ เอยอยากได้รถขึ้นพี่น้องไยเล่าเพื่อสีพอนเด้เนะซี้าปีพี่น้องเนาะเาว้าไปลานมันก็ไล่เป็นเงินเล่านะสองปีจัดสองปีบอกเราพอนสองปีเนาะเงินเศร้าลานนี่มันไล่เนาะพี่น้องเนาะตกเป็นเงินบาทกเกือบสี่หมื่นเนาะสี่หมื่นบาทเนาพี่น้องเนาะมันโมมี่ผู้ได้ดอกอยากถิ่มรถสี่หมื่นบาทไปซื้อนะและอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะรถคันไหนนะเราอัน คนได้เดบังคลิปนั่นเนาะที่ว่าเราอาจ,จารย์ชักจิกไปหอดปุ๊บเราขี่รถคันนี้ออกมาเบิ่งเด้ข่าวว่ามีคนมาเอามากกระโพดก,กับซาลี่เนี่ยเราก็ใส่รถคันนี้แหละแลนมามาทรงยุกทรงย่านอันาเล็กเล็กน้อยน้อยนะก็แก๊กๆ่ๆๆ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 ะรถจกักรนี่แหละพี่น้องเอ้ยรถเครื่องนี่แหละเพราะว่ามันไปง่ายมาง่ายเนาะแล้ววันนี้คันไปรถซิ่งนะมันก็โดนเนาะคันเอารถอันาณาอันนี้ไปนรถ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 อันาณารถรถวีโก้ที่ไปบ่ได้เนาะเพราะว่า ทางมันเป็นแบบเหมืนไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นอัน่ะบ่มีไผดอกสีสีตั้งใจเฮ็ดคอนเทนต์ไว้ให้รถตัวเองเสียเนาะอ่าอยากฝาก FC เนาะเขาเข้าใจนํากันเนาะมันบ่แม่นคอนเทนต์เนาะมันแม่นเสียแทะเนาะพี่น้องเนาะให้เข้าใจแล้วก็ข้าพเจ้าก็รู้สึกเสียใจนอยนึงเนาะเพราะว่าหยังเขาย่างขึ้นไปเอากระแจ อยู่ทึ่งเฮือนเนาะโดยบูฮูโตเนาะั้งที่มีเบาวนนซาลีก็นอนอยู่หันน่ะพี่น้องเออเบาวนนน้องมุกน้องห้อยกันอนอยู่ตอนหน้าจอเล่ากันนอนอยู่หันน่ะแล้วโตมันก็อยู่หันโทรศัพท์กัสากไว้อยู่หันคันอัดตู้กับสีแล้วเนาะคันงัดคันเอามางัดข้อรถเอ่อรถเครื่องเนาะมางัดมาหักยังกับสีด้งยินอยู่แต่สักจุดนอนเด็กแดดมันน่ะก็เลยนอนดีแต่ว่า บริยินเลยพี่น้องก็ยอมหับว่าเป็นข้อบกพร่องเนาะประมาทเกินไปกะอันนี้กะยอมรับเนาะเพราะว่ากะเห็นใจบุนําเนาะมูคูมาเฮือนเลากะหย่านมูสิไปเอาโทรศัพท์ยังเนี่ยเราก็บบกการาสีปิดประตูเนาะอันนี้อันนี้กะเข้าใจนะมึนบอกเข้าใจได้แล้วกะเสียใจเนาะเสียใจที่ว่าเป็นต้นเหตุหนึ่งกับวา่าแมนเนาะโดยที่ว่าเปิดปะประตูนบรดล็อกเนาะขึ้นไปกะได้เนาะ แล้วกระแจ้ก็หอยไว้อยู่ฟาร์มจซื้อเนาะกับบคิดว่ามันชิเป็นอย่ารเนาะพี่น้องโจมันมันบกเกงใจนะคือว่าอะไรเนาะคนก็นอนอยู่หันนะบกเกงมกเกงใจคันลักมือมือเอาง่ายๆเนาะขันมือสักจึกกับไอ้กิบอมานอนนนัเฝ้านะอันนี้คนยังใครได้อันนี้นอนเฝ้าจำตีนเลยเนาะพี่น้องเนาะยังใครเขาใจจริงนะมันโมเมนต์โจนี้ก็เพราะท่าท้ายพโจนบบมีมาระยาทเนาะคนนอนนั่นกับ่บักโู คนว่าโจนอย่างนี้เนาะกับกับมกับใจเนาะมาส่งกระไดเนาะเพราะว่ามันจําเป็นีริพี่น้องเนะเาะฝากถึงคันว่าได้ลงตีนลงมือเนาะเอารถผู้อื่นไปนะกัะต้นสงสารคนที่ถือเอาเด้เนาะเพื่อเพิ่นสีห่าได้เนาะเงินดําคําเดือนใจแต่ละเดือนห้ากับปิดงวดเนาะพี่น้องปิดงวดช่วงที่ว่าเล่าขึ้นไปหาสักจุดมือไปล่มกันอยู่นนเพื่อนั้นเนาะเมื่อนั้นแหละแล้ว อ่คันมาลงตีนลงมือเนาะอันบุญน้ำนี่พร้อมใช่ไหมพี่น้องเนาะเบาโทษเอาพุ่ยแหละจะใครเอามาขึ้นซะเนาะเพราะว่ามันตัดตีนตัดมือกันกับว่าเมนเนาะบทตัดแต่ตีนมือบุญน้ำนี่ตัดยกตัวอย่างว่าพี่น้องเผาตรงเรืองเจ็บอยู่เจ็บเป็นน่ะทรงยากันคำกันขึ้นนะกับิดเทนโมกเห็นใจแด่เนาะกับคันว่ามาขึ้นหรือว่ามาทรงขึ้นกับิีโบมีโทษมีไพ่ดอกเนาะเอาจานเนาะก็แล่นกัน กรร็ถือว่าท่า<ม>นว่าเด้ <ละ S 1> <ง>โดยดลงตีนลงมือนะ,อะบ่าวบุนัมพร้อมที่จะให้ภัยในอย่างต่างๆขอแค่เอามาส่งเนาะถ้าว่าหากมีคนคนนั้นเนาะต้องขอโทษทุกคนนะถือว่าให้กำลังใจเราบ่าวบุนัมเนาะบ่าวบุนัมโดยเน้นโดยเน้นว่าเอฟซีของเราเนาะแต่ว่าว่าวบุนัยบุญเดือเพิ่นลักไปซองหรืออย่างต่างๆเนาะเพราะว่ามาเบื้องแล้วนี่การการขโมยครั้งนี้เนี่ยแบบแบบเป็นคนเดือพที่ตามนะเบื้องเวลาที่ บริบป no sí, ิดประตูกับมีเตอร์บ่ปิดมือเดียวเลยกับเปนมาได้ฮะแต่วันนี้หันวัดมามืัอนี้น่ะปิดบัดเดียวแล้วเนาะแล้วก็หูพร้อมแล้วเอาไปพร้อมหูคนบอลแก่เมียนพี่น้องเลยตำรวจเจ้ากับเรากับประสานกลุ่มประสานยังมืดแหละพี่น้องเรื่องกลุ่มเรื่องอ่าแต่ละเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่ประสานมืดแหละทุกด้านทุกคนพี่น้องเลยกับปัญหาแต่ว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะของเธอคือว่าแหละ อาจจะได้บางทีก็อาจจะได้บางทีก็บวได้คือแบบให้ได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็จะได้พี่น้องเอ้ยโมบอเพื่อนอันบุกปลาพาฟันน้ำบาบูนัมมาสองปีกว่าอาไปเฮ็ดคลิปพา้โยฮ่ากินพี่น้องขึ้นฮอดขึ้นฮอดตอนพาไปอ่ามห้วยข้าห้องพี่น้องขึ้นฮอดทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้บริยุนน้ำบาบูนัมแล้วอ่าคันว่าโอ้ย คำวัาได้ขึ้นบอผนำกันดีจ่จริญ <ลง S 1> เนาะลงจับลงแมนไปนะนกับโโทษบบไพ่ดอกอยากขอามาขึ้นสิขึ้นแบบได้กะดิ้นยีด่ดีใจนะเนาะอาจารย์เนาะคนว่าบ,บ่ขึ้นกะให้เจ้าเอารถขนานไปใส่ให้มันเกิดประโยชน์กับซ<ช><ช>ุมซนที่เจ้าอยู่เนาะให้เจ้ากับมก,กับใจให้เจา้าให้รถขนานมันพาเจ้าห้างเจ้ามี ไปเฮ็ดแต่เธอเดียวฮันบ่ต้องไปเฮ็ดให้ผู้อื่นกเฮ้อชีวิตของบางผู้นำนี่จงอภิสภพอสิ่งที่ดีการทวาถ้าได้ทำบุญทำทานไปผู้นำนี่ก็ให้มดเคาะมดสงคนเอาไปกับเคให้รวยเนาะขอให้กลุ่มอยู่กลุ่มกินแล้วก็บ่ให้ไปเฮ็ดกับรถผู้อื่นนี้เนาะเพราะว่าบางที่คนเฮาเกิดมากนะบางที่ศาสตร์กรเฮาไปเอาของเขามาชานี้เฮาเอาของเขาก็มีเนาะกัแนมบุห็นเราพี่น้องเนาะฉะนั้นอันน่ะ ตัวนี้ก็บรรยายทรงเสริมเนาะคันว่าลงตีนลงมือกับมกกับใจให้เอามาคืนซะคขนาดบอามาคืนกับคอให้ใส่รถบุญน้ำให้เกิดประโยชน์เนาะให้ช่วยเลือกคนคือบุญน้ำเห็ุนั้นไปช่วยเลือกคือช่วยเลือกคนเนาะให้อันนาให้เจ้าใส่รถขนาดให้เกิดประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องต่อปัสสุจนออมคางเจา้าเด้อพวกเข้ากะฝากฝาก,ฝากนี่แหละโบซางสิบวันยังไรเนาะเมื่อกี้เนาะอือฮะสำ,สำหรับคลิปนี้ก็สีมาสีแ,แจงสั้นๆันังสีนะเนาะพี่น้องเนาะ เขาเมกขอบใจหลายๆเอฟซพ่อแม่เนาะไอเอื้อยน้องที่ให้เกียรติที่ตามพวกเขาสามคนเนาะสองเบากีแก้วเล่าเนื้อกัยังเป็น2หน่อยอยู่เนาะกูได้มีโอกาสกัคือกันกับสักจีกหลายยังเป็น2หน่อยอยู่กอยากให้สนับสนุนเนาะกดไลค์กดแช่เนาะหนึ่งไล่หนึ่งไล่หนึ่งซับหนึ่งกำลังใจเฮ้ยฮ้เฮาเเเ้้เ บอกบอ่อใดบางทีเขาไปถา่าไปจอดถ่ายยู่ซียห์กับมีนไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้เอ้า <laughs> อ<ร>คั้นบ่มีปฏิหารในบ่ได้แน่นอน,นเนาะกัเสือเสม,เมอว่าเมื่อเฮาเสียสิ่งหนึ่งไปย่อมมีสิ่งที่ดีมาแทนที่เนาะพี่น้องเนาะคือมีกลางเว้นก็นต้องมีกลางคืนเนาะเมื่อประตูบานนึงปิดก็ต้องมีประตูบานนึงเปิดชักยึกเสือเสม,เมอว่าเฮ็ดดีแล้วสิได,ด้ดีเนะาะถ้าเฮาบ่ได้ประสงค์หายก็พาย ถึงว่าสุกอย่างมันเสียไปกะต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะเพราะว่าคืดไปกบไนนะบ่ได้หยังเนาะมีแต่ปล่อยวางเนาะปล่อยวาง,างสิไปสาบไปแซงเขากะมันก็นบ่มีหยังสิดีขึ้นมีแต่ว่าอวยพอ่อ<า>ใ้เขาก็จงใส่รถขนานให้เป็นประโยชน์เนาะเลือเขากะอาจจะขาดแคลน,นเนาะบางทีก็สิขาดแคลนอีหลีขัดข้อโบขัดข้อโขาดแคลนขัเขาบ่บ่บขัดซ้นขัเขาบ่อึดบ่ยากนะเขาบ่เอาไปดอกเออเขากะอาจจะเห็นว่าบุญน้ำนี่ซอยเหลือเขาต้องเลี้ยงซอยเหลือคนนี่น ซอยเรียววัดซอยเรียวบ้าบางที่เขาสืบประกาศาาขอแล้วม,มามาขอแบบนั้นเนาะกับผมเป็นยังเนาะแต่ว่าจังได้ก็ดีกับคอให้อ่าพู้ที่เอาไปเนะาะก็คือว่าแหละคันบอมาส่งกับคอให้ใส่รถคันนั้นให้เกิดประโยชน์ให้ซ่วยเหลือคนเนาะคันว่ามาส่งก็ดีมุกดีใจเนาะเ<ม>พระ<บ>าะว่าเพื่อสิได้รถคันนี้มากอะคือพี่น้องหูน้ำกันเนาะเพราะเนี่เราคือคือเป็นห่วงพี่น้องพอตรงเรื่องในการที่ว่าตอบสนองความวงไยพี่น้องเยถ้าว่ายำแรงสิคันโอ้ยอ่า อันผู้นี้ไข้บอกผู้นั้นไข้เขาก็ต้องได้เอาอยาแล่นมาส่งพี่นอ้องกขวองไวอ่าถ้าคือวันเดียวนี้ยสำหรับลุดซิ่งนะพี่น้องไปเป็นซ่องสร้างสมอง,งอยู่หอดไปยอมความภาษากันแกไวหนึ่นงนากาแต่ก่นเห็นหอยเห็นหอยบนบนไปจอดในที่ฮอดพี่น้องเลยกับพวกพี่นอ้องบางเท้าบางอย่างมันอาจจะเป็นของเหามันก็จะยื่นออกมาแม้แต่ร่างกายของคนเฮ่านะ่ะมีมื่อนึงมันก็พัดผ่าจากเห่นาเพราะเพราะนั้นทุกอย่างบมมิยังณในนอน แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือสร้างความดีและมันคงในความดีช่วยเลือกสังคมให้เกิดผลประโยชน์ต่อไปพี่น้องเนาะอ่าสร็จแลบมาฮอรนี่ก็ขออวยไสอวยพรให้พ่อแม่จงมีสุขภาพแข็งแรงเนะาะอวยพรอวยไส้เอฟซีทุกทุกฐานาทีเมตาการุณาเนาะขอขอบคุณพระเดชพระคุณของท,ทุกทุกฐานเนะาะมาฮอรนี่สามหนุม่มพร้อมกับลูกสาวเทพธิดา ใส่นอนหลับเลยพี่น้องเนาะขอลาเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับมือนี่ขอกาวคำว่าสวัสดี